ข่าวผู้กำกับโจ้เมื่อเช้าผมทานอาหารอยู่นะครับว่าผู้กำกับโจ้ ที่พวกเรารู้ว่าโจ้ถุงดำอะไรนั่นนะครับ ผูกคอตุยไปเสียชีวิตไปนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะครับยังไม่ได้ ทานข้าวเสร็จก็เข้ามาไลฟ์เลยเนี่ยนะฮะ ไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะครับถ้าเป็นข่าวจริงก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องเข้าไปสู่สุคติภพนะครับ ผิดพลาด ผิดพลาดผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวจริงนะครับมาเนี่ยนะครับ ที่จริงผู้กำกับโจ้เขาเป็นเด็กที่ เขาไม่ใช่มือปงมือปราบอะไรแล้วครับมาเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมครับ นะฮะเขาเป็นถ้าเกิดบริการผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาจะดีครับ ดึงดังดึงดังบริการดีนะครับแล้วก็น่ารักนะครับผมก็เคยสอนผู้กำกับโจ้คือ ที่ไปโดนคดีเอาถุงดำไปครอบขู่ผู้ต้องหาแล้วผู้ต้องหาตุยไปนะครับ นะฮะแล้วก็ถูกจับติดคุกติดตารางไปนะครับแล้วก็โดนริบทรัพย์ยึดทรัพย์นะครับ รวยหลายร้อยล้านนะครับมา มันมาเพราะความโลภคนเราเนี่ยถ้าโลภแล้วนะ ถ้าโลภแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความทุกข์ตามมานะครับ ตอนนั้นผมก็สอนเขาเรื่องตอนสมัยเขาไปติดดาราคนหนึ่งนะครับแล้วไปขึ้นป้ายโฆษณาใหญ่โตเลย นะฮะ ว่าเขาไม่ได้รักคุณหรอกคุณทำตัวหรูเป็น ตอนนั้นเป็นสารวัตรเองอยู่กับผมไอ้โจ้เป็นสารวัตรเองนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องจริงไม่จริงนะครับ ข่าวผมยังไม่ได้ดูนะครับพูดไปเดี๋ยวจะผิดนะครับก็ถ้าเกิดเขาเสียชีวิตไปจริงก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันนะครับ คนที่เหลือ ภรรยาและลูกก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปนะครับ ไอ้โจ้คงไม่ได้โดนใบทรงใบสั่งอะไรครับมาเนี่ย คงไม่โดนใบสั่งใครจะไปฆาตกรรมอะไรงั้น ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ในเรือนจำจะไปโดนข่มเหงรังแกอะไรหรือเปล่าไม่รู้โดนริบทรัพย์ด้วยไง ข่าวออกแล้วใช่ไหมว่าเสียชีวิตครับถ้าเสียชีวิตจริงก็ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับสิ่งใดที่ สิ่งใดที่เคย ล่วงเกินต่อกันก็ขออโหสิผมเคยย้ายโจ้เขาไง สมัยนั้นเขาไปติดดาราแล้วก็ไม่ทำงานทำการนะครับ เขาคุมสนามบินดอนเมืองอยู่นะครับ ผมก็ให้สกัดจับกุมคนร้ายผมก็ไปตรวจไปราชการภาคเหนือสองเที่ยวก็ไม่เจอเจ้าโจ้เลยผมเลยย้ายมาประจำ นะครับก็เป็นการลงโทษฮะแต่ไม่ได้โกรธได้เคืองอะไรก็สั่งสอนเขานะครับมา รุ่นนักน่าจะนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบแปดมั้งนะครับ ขาหายเจ็บแล้วครับยังตึงๆอยู่ฮะ ทางที่แม่สอดนี่กว้างนะเมื่อก่อนผมมานี่มันกว้างแค่สองเลน ตอนนี้มันเป็นหกเลนไปแล้วนะครับแต่ทางมันโค้งโค้งจนมึนหัวโค้งทางมันดีไงโค้งจนมึนหัวเลยครับ แต่คิดว่าขับสบายนะความรู้สึกผมขับสบายไงไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ เป็นรถบ้านไงนะครับเป็นรถบ้าน ก็มาไลฟ์พบท่านหนึ่งฮะเดี๋ยวจะว่าผมหายไปไหน ใช่แม่สอดถนนดีมากเลย ผมฟังเพลงแม่สอดนะ แม่ฟังเพลงแม่สอดของคุณอะไรรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสมั้งครับ โอ้โหแม่สอดแสนเศร้า ร้องไม่ค่อยเป็นเพลงผู้หญิงร้องนะฮะ โอ้แม่สอดสะอื้น ระทมขมขื่น ต้องยืนอ้างว้างกลางพนา เขียว ดังเขาเสียดสีดฟ้า เหมือนว่า ร้องไม่ค่อยถูก <laughs> ผมเวลาตอนผม ผมมาเที่ยวแม่สอดนี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็เดินเป็นพรานนะฮะเดินท่องเที่ยวไปจนทะลุไปถึงแม่เสรียงอ่ะ มาตอนนั้นมันกี่วันสิบห้าวันมั้งครับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิบแปดนะจำพ.ศ. ไม่ได้แน่นอนนะครับ ทางยังเป็นเหมือนทางเกวียนอยู่นะตอนนั้นสมัยนั้นเป็นทางรถ รถจอหนังรถลากซุงวิ่งนะ นะครับ แล้วก็จะวนเที่ยวเวลาผมจะขึ้นไปเชียงใหม่เนี่ยผมจะมาทางแม่สอด มาทางแม่สอดแล้วก็เลี้ยวขวาไป ไปทะลุแม่เสลียงไปแม่ฮ่องสอนแล้วถึงวนกลับมาเชียงใหม่ ชอบขับรถเที่ยวครับ ทางพบพระอุ้มผางนี่ก็ขึ้นไปเที่ยวครับตั้งแต่สมัยเขาเริ่มสร้างทางสมัยมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ก็จะไปเที่ยวชอบผจญภัยอย่างเงี้ยครับมา ขับรถไปเมื่อก่อนใช้รถกระบะธรรมดาแล้วก็มีโซ่ไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อรถโฟร์วินเขาครับใช้รถกระบะแล้วก็จะมีโซ่ถ้าไปเจอทางขึ้นเขาหรืออะไรก็จะเอาโซ่เนี่ยไป ไปมัดที่ล้อหลังนะครับก็ขึ้นไปนะครับ ไม่ผอมลงนะผม <laughs> น้ำหนักขึ้นมาสองกิโลแล้ว เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบขึ้นมาแปดสิบเอ็ดแล้วครับมาเนี่ยนะครับ ท่านก็ดูว่าผมผอมไม่ได้ผอมครับ ไม่ได้มีโอกาสเข้าป่าเลยครับ อากาศไม่หนาวนะที่นี่แต่ว่าตอนขับมาเมื่อคืนฝนตกตลอดทางเลยนะครับ ตกมามาหยุดที่จังหวัดตากเนี่ยนะฮะ ทานข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วครับ ข่าวอะไรนะเดี๋ยว มันคำถามยังค้างอยู่นะเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็มันมีปัญหาไอ้ไอ้ช่องดำผมเนี่ย โทรศัพท์ผมที่ผมเปลี่ยนเบอร์ใหม่ไงแต่เดิมเนี่ยมัน ช่องดำมันทั้งสองเครื่องเนี่ยมันเป็นอันเดียวกัน อีกอันหนึ่งมันหายให้ผมเข้าระบบนะครับพอผมเข้าระบบมันก็ส่งไอ้ ไอ้รหัสหกตัวไปที่เครื่องเก่าเบอร์ที่ผมเลิกใช้แล้วผมก็ไม่รู้จะเปิดยังไงครับเนี่ย ดีว่ายังไปเอาเครื่องเก่ามาแล้วมันยังมี TikTok อยู่นะครับผมก็เลยเอามาไลฟ์ได้เนี่ยนะครับ แต่ YouTube เนี่ยเหมือนกันสองเครื่องนี้เหมือนกันนะครับที่จริงสองเครื่องผมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องแฝดกันผมเอาไว้ไลฟ์ทั้งช่องดำช่องแดงอะนะครับ ยังทำไม่เป็นเดี๋ยวต้องไปบริษัทโทรศัพท์ก่อนนะครับให้เขาทำให้ ผมไม่ค่อยทันสมัยกับเขานะฮะ แม่มันไม่ได้ดูข่าวนะข่าวผู้กำกับโจ้ตุยเนี่ยก็น่าจะจริงนะครับ มา มาที่นี่มันสบายไง เมื่อวานก็ เจอกับลูกน้องนะครับท่านผู้การก็มากัน สองผู้การนะครับแล้วก็ลูกน้องเก่าๆที่เป็นสารวัตรมั่งเป็นผู้กำกับมั่งเป็น รองผู้กำกับบ้างนะครับก็มานั่งคุยกันนะครับ นั่งคุยกัน ที่แม่สอดเนี่ยครับ <laughs> คอนหวันรีสอร์ทครับมามันอบอุ่นอบอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยด้วยไงที่นี่มัน รีสอร์ทของลองจินะครับรีสอร์ทลองจินะครับเขามีห้องเยอะ สามสี่สิบห้องมั้งนะฮะ มันอบอุ่นเหมือนกับเรามาพัก เงียบสงบดีสวยข้างหน้าผมไม่ได้ไปถ่ายให้เห็นข้างหน้าครับมีมังกร <laughs> คนคอนหวันไงนะครับข้างหน้ามีต้นดอกทองกวาว นะครับต้นดอกทองกวาวสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปมันต้องไปถือโทรศัพท์ไปสองเครื่องอ่ะนี่ไลฟ์สองเครื่องถ้าเครื่องเดียวมันก็สะดวกหน่อยก็ถือไปให้ท่านดูได้นะครับบรรยากาศ ข้างหน้านะครับมีมังกรแล้วก็มีพระพิฆเนศให้บูชาด้วยนะครับที่นี่นะครับ มาพักที่นี่ได้เลยครับมาพักที่นี่ได้เลยนะครับ ข่าวจ่าปืนนะครับข่าวจ่าปืนใช่ไหมฮะ จ่าปืนเนี่ยผมเห็นใจแล้วก็สงสารน้องเขานะ คือไปปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ ไปต้องไปสูญเสียขาถึงสองข้าง นะครับแต่จ่าปืนสู้ชีวิตนะครับทำปลาส้มขายนะครับราคาน่าจะสองใบแดงนะครับ ก็ เอฟ ซี ที่ทานปลาส้มก็ช่วยอุดหนุนจ่าปืนนะครับ จ่าปืนนะครับท่านพิมพ์ไปจ่าปืนนะครับจ่าปืนขาเหล็กนะฮะที่ใส่ขาเทียมสองข้างนะครับสู้ชีวิตนะฮะ ช่วยกันอุดหนุนครับหนึ่งก็เป็นของดีของจังหวัดภาคใต้อยู่แล้วนะครับจ่าปืนก็มาทำแพ็คขายนะครับ แพ็คขาย เขาทำช่วยเหลือประเทศชาตินะไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ จะเป็นชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดมั้งครับ อุดหนุนเลยครับมาพระโทที่จริง ผู้บังคับบัญชาน่าจะเปิดบัญชีรับบริจาคให้จับปืนด้วยนะครับเขาทำเพื่อประเทศชาติไงและเขาสูญเสียขาทั้งสองข้างลูกเขาก็ยังเล็ก นะครับลูกยังเล็กอยู่เลยนะครับมันต้องสู้ชีวิตเนี่ยปืนมึงอย่าไปท้อนะ อย่าไปท้อนะ อย่าไปท้อนะลูก นะครับ ยังไม่ตายเรายังไม่ตายอย่าไปท้อนะ ช่วยอุดหนุนกิจการจับปืนด้วยนะครับทำปลาส้มขายนะครับสองใบแดงมั้งครับสองใบแดงนะฮะ อุดหนุนนะครับปลาส้มอร่อย นะครับ ไม่รู้อะ ผมว่าผมเป็นผู้บังคับบัญชาเขาต้องสูญเสียอวัยวะสำคัญคือขาทั้งสองข้างเนี่ยต้อง มีหลักเกณฑ์ให้เลื่อนเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษเลยนะ เป็นกรณีพิเศษเลยนะครับและให้ทำฝ่าย ธุรการเอานะครับฝ่ายธุรการพิมพ์คอมหรือเป็นประชาสัมพันธ์ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เด็กมันจะได้มีกำลังใจไปรบ นะครับ ออกระเบียบเลยครับถ้าเกิดไอ้ปืนมันมีวุฒิปริญญาตรีด้วยก็แล้วต้องสูญเสียอวัยวะสำคัญทั้งสองข้างอย่างเงี้ย นะครับ ตั้งเขาเป็นนายตำรวจไปเลยครับตั้งเป็นนายตำรวจไปเลยนะ แต่ว่าเราในฐานะชาวบ้านเนี่ย เราช่วยกันอุดหนุนกิจการของจ่าปืนหน่อยนะครับเขาจะได้มีรายได้เก็บไว้เป็นทุนให้ กับลูกเขายังเล็กอยู่นะครับท่านช่วยกันหน่อยนะครับ ถ้าพิมพ์จ่าปืนไปก็รู้ครับจ่าปืนนะฮะ ไปโดนบอมก็เสียขาไปสองข้างเลยนะครับ ผู้กำกับโจ้เสียชีวิตก็น่าจะจริงนะครับมาเนี่ยนะฮะ ไอ้ท่านผบ.ต่ายหรือกตลแก้หลักเกณฑ์หน่อยได้ไหม เด็กถ้าเกิดว่าเด็กมันมีวุฒิปริญญาตรีนะหรือไม่มีวุฒิปริญญาตรีนะผมก็ให้นะ เป็นกรณีพิเศษแต่ว่าหลักเกณฑ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีไง ถ้าเกิดว่าเป็นจ่าแล้วก็จะเลื่อนขึ้นได้มันจะเลื่อนข้ามขั้นจากสิบตรีสิบโทไปเป็นนายร้อยเนี่ยมันก็ลำบากครับเหมือนจับเพียนขาเหล็กเนี่ย ปะทะมาอะไรมาได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาก็เลื่อนให้เป็นนายตำรวจเป็นกรณีพิเศษไม่ต้องไปสอบนะครับ แต่ว่าไอ้กรณีอย่างนี้เนี่ย ไอ้ ถ้ามันมีวุฒิ ปริญญาตรีมันอยู่ที่หลักเกณฑ์ที่เราจะเขียนมนุษย์เป็นคนเขียนนะ นะครับมนุษย์เป็นคนเขียนนะครับ ถ้าปืนมันจบปริญญาตรีมีวุฒิปริญญาตรีแล้วใครก็ช่างไม่ใช่จ่าปืนที่มันได้รับบาดเจ็บสาหัสจริงๆนะครับ ไม่ใช่ไปแขนหักไอ้แขนหักนี่ก็ถือว่าสาหัสนะครับ ถ้าเขาต้องสูญเสียแขนขาตา ไปอวัยวะสำคัญเนี่ย ก็เป็นเลื่อนขึ้นเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษผมว่ามันก็น่าจะเป็นขวัญและกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชาที่จะ ไปรบนะครับ ผู้บังคับบัญชา โอ้ยลูกน้องอย่างนี้นะ ไม่รู้ถ้าเป็นผมนะ <laughs> ผมก็เอางบรับไปให้แล้วครับอย่างน้อยก็ให้มันสักล้านหนึ่ง เอาไว้ดูแลครอบครัวไว้นะครับ แล้วก็บอกในสังคมตำรวจพวกเราหน่อยนะครับว่า กรณีนี้ น้องเขาเกิดอุบัติเหตุในขณะปฏิบัติหน้าที่อย่างแท้จริงอย่างเงี้ยพวกเราช่วยกันบริจาคเงินหน่อยตำรวจมันสองแสนกว่าคนเนี่ย คนละหนึ่งร้อยบาทมันก็ เป็นเงินเยอะนะครับไม่บริจาคก็จะหักเงินก็ได้ไม่มีใครเขารังเกียจแล้วครับนะครับ ขอความร่วมมือนะครับที่จริงตำรวจมันก็เดือดร้อนกันทุกคนนะครับเงินเดือนมันก็ไม่ค่อยเหลือนะครับ เราขอบริจาคก็ได้นะครับมันก็จะมีครับ ขับรถไปส่งผู้ต้องหา เกิดอุบัติเหตุพิการไปอะไรไปช่วยกันในสังคมตำรวจเพราะว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็เกลียดพวกเราอยู่แล้วแต่เราในฐานะชาวบ้านเรามาพิจารณาแล้วจ่าปืนมันทำเพื่อประเทศชาติ ทำเพื่อความสงบของแผ่นดิน เขาก็มาขายของมาไล่ขายของนะครับ มาไล่ขายของ ขายปลาส้มท่านช่วยอุดหนุนจ่าปืนหน่อยนะครับ บางครั้งเด็กเราน่าสงสารเด็กไปเก็บขยะอยู่คนเดียวเด็กเจ็ดขวบแปดขวบ สังคมสื่อออนไลน์ออกมาเรียกร้องกันก็ยังมีพวกเราคนไทยใจบุญครับก็บริจาคช่วยกัน บริจาคช่วยกันยังได้เงินไปดำรงชีวิต ถือว่าเราทำบุญทำบุญทำทานนะครับความสุขใจก็เราได้แล้วครับความสุขใจเรานะครับ นะฮะ <laughs> ความสุขใจเราได้แล้ว